มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง
เฮ้ย คุณสองคนน่ะ หลบไปหน่อย
เอา
ผมมาถ่ายรถมาดูเครื่องจักรไม่ใช่พวกคุณสองคน
โถ่เอ้ย หลงดีใจมาดูรถก็ไม่บอก
ดีเลยที่คุณมาเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะ เจ เอส เอส อาร์ มีงานครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี
ใช่ใช่มีสินค้ากว่า สองพัน รายการชนะ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเราสองคนอาสาพาไปชมนะ
นี่ไงหมวดเครื่องจักรเพื่อใช้ในงานก่อสร้างทั้งรถขุด รถตัก
เครื่องจักรการเกษตรก็มีนะ รถไถนา รถเกี่ยวข้าว
เรือเจ็ตสกีเพียบ
แล้วมาพบกันในงาน JSSR Grand Auction
เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง
โอกาสที่ใช่รอคุณอยู่